สวัสดีนะครับ ก็จะมาทำไกด์เสือขั้นเจ็ดไว้นะครับเผื่อบางคนยัง ลงไม่ผ่านหรือว่ายังไม่ค่อยเข้าใจนะครับเผื่อจะช่วยอะไรได้บ้าง เดี๋ยวผม ตีไปบอกไป
I'll make you regret ever setting foot in this place.
เราเน้นตีข้างหลังนะครับ เสือ แล้วก็ตีเพลินไม่ได้ด้วย เดี๋ยวเรารอ ซี ซี นะครับ มันจะขึ้นว่ารู้สึกถึงความหวาดกลัว ถ้ามันกระโดดถอยหลังอ่ะ ให้ชิด ให้ชิดตัวไว้ ถ้างั้นมันใช้ท่าแบบเนี้ย ขย้ำ ใช้ถูกมันจะ ใช้ท่าแบบนี้ เราจะฟรีข้างหลังได้ รอ ซี ซี ประมาณนัก สามสิบเปอร์นะครับ มันจะหันหลังให้ทางเข้าเนี่ย ดูไว้เลย เราบอกก็ได้ แล้วเราก็ทำ damage เดี๋ยวมันจะกระทืบเท้าหน้า สองที เราก็ iframe สองทีหนึ่งที แล้วก็จะหายตัว เนี่ย รอ ซี ซี เนี่ยไอตัว มันจะเป็น เหลืองๆแวบๆเมื่อกี้ครับ รอ ซี ซี ได้ อันนี้ iframe เนี่ยเราจะฟรีข้างหลังได้ ถ้าเราไปข้างหลัง ไปชิดตัวมันไว้เนี่ย ปุ๊บ ชิดตัวมันไว้ ไอเฟรม ต่อไปจะเป็น หินตกลงตรงกลางครับ เออ ทำได้สองแบบ ก็คือหลบหลังหินกับไอเฟรมหลบเอา คิดไว้ ปึ๊บ ประมาณสักสามสิบเปอร์เนี่ย เดี๋ยวมันจะ มันจะทำหินตกรอบๆ แล้วมันก็จะชวนเราไปรอบๆ เนี่ย หินตก มันจะพยายามให้ให้ไปรอบๆให้ได้ ไป ถ้าตัวตีไกลๆมันก็แจะๆได้ ก็อดทน <laughs> ไปแล้วมันตายข้างหลังอะ เดี๋ยวใกล้สักสามสิบเปอร์เนี่ยเดี๋ยวมันจะให้ใส่ damage นะ ถ้า damage ไม่ทันก็คือตาย คือระเบิด เนี่ย เอาละ
Tiger Palace of Tebek. Sangu!
อีกเท่าไหร่ ใส่ให้หมด เออ
I, as protector of this land,
ประมาณเนี้ย ก็คือถ้าเรา
you
damage ไม่ทัน
are the last to prove your wisdom
ก็คือมันก็จะบังคับตาย
and bravery.
อันนี้ก็ถือว่าช้านะ ตอนนั้นผมลงไปห้านาที ยี่สิบสองเอง แต่ว่ามันอยู่ที่ มันอยู่ที่ตอนเฟสหลังๆอ่ะ บางทีมันก็ ถ้าเกิดมันไม่ค่อยกระโดดไปถอยหลังอ่ะ เราก็ตีมันได้เรื่อยๆ แต่ว่าถ้าหินมันได้ตกใส่ไง แล้วมันก็ แล้วเราก็จะตาย แต่ถ้าเกิดไม่ได้สนเรื่องเวลา ไม่ได้เอาอันดับ ก็ตีเรื่อยๆ แบบที่ผมตีเมื่อกี้เลย แต่ถ้าเกิดอยากเอา อยากเอาชนะ อยากได้ที่หนึ่งอะไรเงี้ย ก็ต้องวัดดวงดูครับ ก็ต้องเสี่ยงไปตีมันใกล้ๆที่หินตกอ่ะ แจ๊ะๆไปเรื่อยๆ ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าสงสัยอันไหนก็คอมเมนต์มาถามได้นะ ครับ สวัสดีครับ